ฟ้าช่วงนี้เห็นคนพูดถึงแต่ดิจิทัลดิจิทัลเนี่ยการตลาดมันเปลี่ยนไปขนาดนั้นเลยเหรอตอนน้าทำธุรกิจใหม่ๆแค่ลงหนังสือพิมพ์ลงวิทยุคนก็รู้จักแล้ว
ฮ่าฮ่านั่นมันสมัยก่อนคะนะการตลาดตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะมาก แต่ไม่ได้แปลว่าของเก่าไม่ดีนะคะแค่มันต้องปรับตัวผสมผสานกันค่ะการตลาดในอดีต mass media ยิงกว้างเข้าไว้
เล่าหน่อยสิว่ามันต่างกันยังไงนะจำได้ว่าตอนนั้นเน้นสื่อสิ่งพิมพ์อย่างหนังสือพิมพ์นิตยสารแผ่นพับนี่เต็มไปหมดเลยนะหรือไม่ก็วิทยุโทรทัศน์เปิดทีวีช่องไหนก็เจอโฆษณา
ใช่เลยค่ะนะนั่นคือการตลาดแบบดั้งเดิมหรือ traditional marketing เน้นการเข้าถึงคนหมู่มากผ่าน mass media เป็นหลักช่องทางก็อย่างที่น้าบอกเลยค่ะพวกป้ายโฆษณาบิลบอร์ดหรือโปรโมชั่นตามห้างก็เป็นส่วนหนึ่ง
แล้วมันต่างจากตอนนี้ยังไงล่ะนอกจากช่องทางนะ
แตกต่างตรงที่ว่าสมัยก่อนมันคือการสื่อสารทางเดียว one way communication ค่าแบรนด์ส่งสารไปผู้บริโภคก็รับอย่างเดียวโต้ตอบกันยากมากแล้วก็วัดผลยากด้วยค่ะไม่รู้ว่าโฆษณาที่ลงไปคนเห็นเท่าไหร่ซื้อจริงเท่าไหร่กลุ่มเป้าหมายก็ไม่ได้เจาะจงมากเน้นคนเยอะๆเข้าไว้และที่สำคัญคือต้นทุนสูงมากเลยค่ะนะโดยเฉพาะโฆษณาโทรทัศน์เนี่ย แต่พอมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาโลกก็เปลี่ยนไปเลยค่ะนะตอนนี้เราเข้าสู่ยุคดิจิทัลเต็มตัวแล้วการตลาดก็เลยกลายเป็น digital marketing
แล้วช่องทางมันมีอะไรบ้างล่ะเห็นมีแต่โซเชียลมีเดียเต็มไปหมดเลย
เยอะแยะเลยค่ะนะ ที่สำคัญสำคัญก็มี เว็บไซต์ของเราเองเหมือนหน้าร้านออนไลน์ เอส อี โอ Search Engine Marketing Optimization คือการทำให้ร้านเราไปโผล่เป็นอันดับต้นๆ เวลาคนค้นหาใน Google Social Media Marketing พวก Facebook Instagram TikTok ไลน์ที่น่าเห็นนั่นแหละค่ะ Content Marketing คือการสร้างเนื้อหาดีๆ มีประโยชน์ให้คนอยากติดตาม Email Marketing ส่งโปรโมชั่น หรือข่าวสารผ่านอีเมล Influencer Marketing คือการให้พวกคนดังในโซเชียลช่วยรีวิวสินค้า Video Marketing Live Streaming ใช้คลิปวิดีโอหรือไก และสดขายของ E-commerce Marketplace อย่าง Shopee Lazada ที่คนนิยมซื้อของกัน
อ้อโหเยอะขนาดนี้เลยเหรอแล้วมันดีกว่าของเก่าตรงไหน
ดีกว่าเยอะเลยค่ะนะข้อดีหลักๆ เลยคือมันเป็นการสื่อสารสองทาง two way communication ลูกค้าโต้ตอบกับเราได้ทันทีมีคำถามก็ถามได้แสดงความคิดเห็นก็ได้ที่สำคัญคือวัดผลแม่นยำมาก รู้เลยว่ามีคนเห็นกี่คนคลิกเท่าไหร่ซื้อกี่ชิ้นแถมยังกำหนดกลุ่มเป้าหมายได้แม่นยำสุดๆ เลยแค่จะเอาคนอายุเท่าไหร่สนใจอะไรอยู่จังหวัดไหนเราเลือกได้หมดเลยต้นทุนก็ยืดหยุ่นกว่ามากเริ่มจากน้อยๆ ก็ได้ค่าและเข้าถึงลูกค้าได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยแค่นะก้าวต่อไป ปรับตัวผสานข้อมูลสร้างประสบการณ์
แล้วถ้าจะให้น้าทำธุรกิจในยุคนี้นะต้องทำยังไงบ้าง งงไปหมดเลย
สิ่งที่เราต้องทำเลยคือทำความเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคยุคดิจิทัลก่อนค่ะนะว่าเขาชอบอะไรเขาค้นหาข้อมูลยังไงปรับกลยุทธ์ให้เป็นดิจิทัล โดยผสมผสานการตลาดดั้งเดิมกับดิจิทัลเข้าด้วยกันค่ะไม่ใช่ทิ้งของเก่านะคะอย่างการทำ คิว อาร์ Code ในแผ่นพับให้คนสแกนไปดูเว็บไซต์เราก็ได้สร้างช่องทางออนไลน์ให้แข็งแกร่งมีเว็บไซต์ดีๆ เล่นโซเชียลมีเดียให้เป็นสร้างสรรค์ เนื้อหาที่มีคุณค่า Content is King ค่ะนะมีประโยชน์สนุกสนานดึงดูดคน ใช้ประโยชน์จากข้อมูลที่เราเก็บได้วิเคราะห์ว่าอะไร work ไม่ work แล้วเอามาปรับปรุงกลยุทธ์สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าตอบลูกค้าไวๆสร้างประสบการณ์ที่ดีให้เขาประทับใจพิจารณา Influencer Marketing หรือสร้างกลุ่มลูกค้าของเราเองในโลกออนไลน์ Community ถ้ามีโอกาสก็ลองใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง เอ ไอ มาช่วยทำการตลาดดูค่ะสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันคือทีมงานของเราก็ต้องเรียนรู้และพัฒนาทักษะดิจิทัลตลอดเวลาด้วยค่ะ
อืม ฟังดูแล้วก็ท้าทายดีนะ แต่ก็เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยสงสัยนะ ต้องเริ่มศึกษาเรื่องดิจิทัลจริงจังซะแล้วขอบใจมากนะฟ้า
ยินดีค่ะนะ ยุคนี้ใครปรับตัวได้เร็วก็ยิ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงค่ะ